สวัสดีค่ะ วันนี้นัดนำเสนอเมนู มะระผัดไข่นะคะ งบ 20 บาทกินได้ทั้งบ้านนะคะ ในยุคที่เราไปไหนไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นโควิด หรืออะไรที่เขาไม่ให้ออกจากบ้าน เราก็จะมาแนะนำการทำกับข้าวที่บ้านง่ายๆนะคะ แบบประหยัด อันดับแรกก็ต้องมีมะระก่อนเลยค่ะ ผ่ามะระเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ช้อนขูดเอาไส้ในของเขาออกนะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงดัง เนื่องจากบ้านอยู่ติดวัดค่ะ ก็จะมีงาน ก็จะทำให้มันเสียงดังนะคะ ผ่ามะระเสร็จแล้วนะคะ เอาไส้ข้างในออกแล้ว เราก็จะเตรียมน้ำกับกะละมังไว้นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อ ที่จะแช่ มะระที่เราจะหั่นลงไปนะคะ การแช่น้ำเกลือทำให้ ความขมของมะระลดลงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่นะคะ แล้วแต่ว่าท่านจะใส่กี่ใบ แต่นัดจะใส่3ใบนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะเป็น น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำมันพืช ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียม เราจะแช่ มะระที่หั่นเสร็จแล้วไว้ประมาณ5นาทีนะคะ ทุบกระเทียมนะคะ ไปจะเริ่มผัดกันเลยนะคะ และนำกระเทียมที่เราสับไว้ลงไปเจียวให้หอมค่ะ เจียวกระเทียมหอมแล้วจะใส่มะระหรือไข่ก่อนก็ได้นะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ นี่ก็จะตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้ไข่เป็นก้อนนะคะ ก็ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ เราจะนานๆคนทีค่ะ ถ้าชอบผัดแห้งๆก็ปรุงได้เลยนะคะ แต่น่าจะเติมน้ำไปนิดนึงเพราะ ต้องการให้มันแฉะๆหน่อยค่ะ มะระเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเราก็ปรุงได้เลยค่ะ โดยซอสฝาเขียวไปนิดนึงนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันหอย ตักใส่จานเลยค่ะ มะระผัดไข่แบบง่ายๆนะคะ จานนี้ต้นทุน 20 บาทค่ะ ไม่รวมเครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตามะระผัดไข่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ